วันนี้มีบ้านเดี่ยว2ชั้นริมคลองแบบนี้นะครับ บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบาย มองเห็นวิวเขาสะบาป นะฮะลักษณะคล้ายๆคาเฟ่สามารถต่อเติมเป็นร้านกาแฟได้นะหรือจะเปิดในเรื่องของร้านอาหารก็ได้นะครับ เป็นที่ดินโฉนดนส4จนะฮะบ้านเดี่ยว2ชั้นนะครับ4ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับ มีที่จอดรถในบ้านนะฮะพื้นที่รวมนั้น 97 ตารางวา ของตำบลเกาะขวางอำเภอเมืองจันทร์นะฮะจังหวัดจันทบุรีนะครับ ห่างตัวเมืองจันทบุรีห้างสรรพสินค้าโรบินสันเนี่ยประมาณ 2 กิโลเมตรครับ ซึ่งวันนี้เป็นบ้าน 2 ชั้นพร้อมอยู่อาศัยเนี่ยนะโฉนดพร้อมโอนนะ วันนี้ขายเพียง 5.5 ล้านบาท ราคายังสามารถพูดคุยต่อรองได้ด้วย ถ้าทุกคนสนใจครับ 0991463979 เล่นที่ดิน Channel